สวัสดีครับผมชื่อนายนพพรเพิ่มยินดีตำแหน่งหัวหน้าสถานีขนส่งผู้โดยสารอำเภอบ้านไผ่ ประวัติการศึกษานะครับผมจบชั้นประถมศึกษา ปีที่ 1 ถึงปีที่ 4 ที่โรงเรียนบ้านเกิ้ง จบชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ถึง 7 ที่โรงเรียนบ้านไผ่ประถมศึกษา จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 3 ที่โรงเรียนบ้านไผ่ จบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ถึง 5 ที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัย จบปริญญาตรีที่ คณะนิติศาสตร์ที่มหาลัยรามคำแหงครับผม ประวัติรับราชการนะครับผมรับราชการครั้งแรกที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัด มหาสารคามในตำแหน่งนิติกรเมื่อปีพ.ศ. 2537 ต่อมาได้โอนย้ายมารับราชการที่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเมื่อปีพ.ศ. 2542 ในตำแหน่งนิติกร จนกระทั่ง ได้รับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายนิติการต่อมาผมได้ โอนย้ายมาอยู่ เมื่อปีพ.ศ. 2548 ได้โอนย้ายมาที่กองกิจการขนส่งจนถึงปัจจุบัน คติประจำใจ ค่าของคนอยู่ที่ผลของงานครับ คือตั้งใจปฏิบัติงาน อย่างเต็มความสามารถ มีความตั้งใจ ให้งานสำเร็จรุ่ล่วงตามความมุ่งหมายที่ผู้บังคับบัญชามอบหมายครับ ในความภาคภูมิใจในครั้งนี้คือ ได้ร่วมเป็นคณะทำงานเกี่ยวกับการถ่ายโอนสถานีขนส่งจากกรมการขนส่งทางบกและได้ทำงานอยู่ที่นี่จนถึงปัจจุบัน และทำให้สถานีขนส่งที่ได้รับการถ่ายโอนมาจากกรมการขนส่งทางบกซึ่งได้แก่สถานีขนส่ง อำเภอบ้านไผ่ชุมแพและภูเวียงได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวด การถ่ายโอนสถานีจากกรมการขนส่งทางบกโดยคณะกรรมการกระจายอำนาจและ ทำให้ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งได้รับเงินสด1 ล้านบาท ประวัติครอบครัวครับสมรสกับนางภาวินีเพิ่มยินดีอาชีพแม่บ้านมีบุตรด้วยกัน3 คน นับเป็นความโชคดีของผมที่ได้โอนย้ายมารับราชการที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นเมื่อปีพ.ศ. 2542 ผมได้รับความช่วยเหลือ ในการปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับเพื่อนร่วมงาน และได้รับความเมตตาจากผู้บังคับบัญชาทำให้งานที่ผมปฏิบัติได้สำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีมาตลอด ผมจึงขอขอบคุณผู้บังคับบัญชาและเพื่อนร่วมงานทุกท่าน สำหรับในการปฏิบัติงานทุกอย่าง ขอให้เรามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ตามผู้บังคับบัญชามอบหมายอย่างเต็มที่จะทำให้งานนั้นสำเร็จรุ่ล่วงไปอย่างดี